มาดูกันครับว่า keyword คำไหนนะครับที่ChatGPT เขาสรุปมาให้ว่าเป็นสิ่งที่ Programmer ถามบ่อยที่สุดนะครับ อันแรกก็คือ debug เลยครับ คือให้ debug ให้หน่อยว่ามันมีปัญหาอะไรในโค้ดนี้ไหมนะครับครับ ข้อ 2 ก็คือ optimize นะครับ ก็คือทำให้โค้ดนะรันเร็วขึ้นนะครับ ข้อ 3 ก็คือ expand มันเลยครับ ก็คือเขียนโค้ดหรือ copy โค้ดจากคนอื่นเข้ามานะครับ แล้วก็เอาตัวให้มันถามมันว่าแต่ละอันบรรทัดหมายถึงอย่างไรนะครับ แล้วก็ refactor ครับ ก็คือให้ตัวของโค้ดจัดระเบียบโค้ดให้มันเหมือนกับว่าให้ดียิ่งขึ้นนะครับ คือหมายความว่าให้มันอ่านง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ convert นะครับจากภาษาหนึ่งเป็นภาษาหนึ่ง เช่นPython เป็น JavaScript นะครับ แล้วก็ best practice ก็คือถามว่าโค้ดอันนั้นน่ะในการจัดการ handler ต่างๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือถาม best practice ไปเลยนะครับ แล้วก็ generate code ครับยอดนิยมสุดครับ แล้วก็ให้เช็ค security code ก็ได้ด้วยเหมือนกันครับ แล้วก็การนำไปใช้ต่างๆ use case ต่างๆนะครับ และสุดท้ายอันดับสุดท้ายที่นิยมกันก็คือ compare นะครับ ว่าเทคโนโลยีไหนดีกว่ากันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ